นิยายรักหมอสุดฮอดกับคนไข้สุดสวย EP 4 ตอนจบ ตอนที่ 9 หัวใจที่เลือกไม่ได้เมลินรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังสับสนไปหมด เธอพยายามบอกตัวเองว่าไม่ควรหวั่นไหว แต่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้หมอภีมหัวใจของเธอก็เต้นแรงจนควบคุมไม่ได้ และที่แย่กว่านั้นคือพิมนารายังไม่ยอมถอยง่ายๆ วันหนึ่งพิมนารามาหาภีมที่โรงพยาบาลและตั้งใจทำให้ทุกคนรู้ว่าเธอกับเขามีความสัมพันธ์พิเศษ เธอเดินคล้องแขนภีมต่อหน้าทุกคน และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ภีมคะเย็นนี้ไปทานข้าวกับพิมพ์นะคะ เมลินที่บังเอิญเดินผ่านมาพอดีเผลอชะงักไป รู้สึกเหมือนถูกกดทับด้วยบางสิ่ง พิมพ์ผมบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ในที่ทำงาน พิมพ์ดึงแขนออกสีหน้าไม่พอใจ ทำไมล่ะคะ หรือเพราะมีใครบางคนอยู่ที่นี่ พิมนาราเหลือบมองเมลินด้วยสายตาจับผิด อย่าหาเรื่องพิมพ์ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ ทำไมคุณต้องหลบหน้าฉันล่ะ เมลินรู้สึกอึดอัดเธอไม่อยากเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง เธอตัดสินใจหันหลังเดินออกมาปล่อยให้ทั้งสองเคลียร์กันเอง แต่เสียงของภีมกลับดังขึ้นมาขัดขวาง เมลินอยู่ก่อน เธอชะงักรู้สึกถึงสายตาของทั้งพิมนาราและคนอื่นๆที่เริ่มหันมาสนใจ ฉัน มีธุระค่ะ ธุระอะไรสำคัญกว่าที่ฉันกำลังจะพูดเหรอ ภีมเดินเข้ามาหาเธอจ้องตาเธอด้วยความแน่วแน่พิมนาราเริ่มหน้าเสีย ภีม คุณต้องการจะพูดอะไร ภีมสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมชอบเมลิน เมลินเบิกตากว้าง เช่นเดียวกับพิมนาราที่ดูตกใจไม่แพ้กัน คุณพูดอะไรนะ ผมไม่อยากให้เมลินเข้าใจผิด ผมไม่ได้รักพิมพ์และผมไม่ได้อยากแต่งงานกับเธอ ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ผมอยากให้เมลินรู้ว่าผมรู้สึกยังไง บรรยากาศรอบตัวเงียบลงทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นมองมาที่พวกเขา งั้นเหรอคะ พิมนารากัดฟันแน่น ถ้าคุณเลือกแบบนี้ก็อย่าคิดว่าจะจบง่ายๆ เธอหมุนตัวเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งภีมและเมลินไว้ท่ามกลางความเงียบที่แสนอึดอัด ตอนที่ 10 ทางเลือกของหัวใจ หลังจากวันนั้นพิมนาราหายไปจากชีวิตของภีมจริงๆ แต่เมลินกลับรู้สึกสับสนมากกว่าเดิม คุณหมอไม่ควรทำแบบนั้นเลยค่ะ เธอพูดเมื่อเขามาหาเธอในห้องพัก ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันจะทำให้คุณกับครอบครัวของคุณมีปัญหาไงคะ ภีมถอนหายใจ ผมตัดสินใจแล้ว และผมไม่เสียใจ เมลินเม้มปากแน่น แต่ฉัน คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เธอหลบตา ฉันไม่รู้ ภีมกุมมือเธอเบาๆ ผมรอให้คุณแน่ใจได้นะ เมลินเงียบไปหัวใจของเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนที่ 11 บทสรุปของหัวใจหลังจากพักฟื้นจนหายดีเมลินก็ออกจากโรงพยาบาลและพยายามกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ไม่ว่าจะทำยังไง เธอก็ไม่สามารถลบภาพของคุณหมอภีมออกจากหัวใจได้เลย วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ที่คาเฟ่ เธอก็ได้รับข้อความจากเบอร์ที่คุ้นเคย หากคุณคิดถึงผอมอ มาหาผมที่โรงพยาบาลนะครับ เธอนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นแล้วตรงไปยังโรงพยาบาล เมื่อไปถึงเธอก็พบภีมยืนรออยู่ที่หน้าทางเข้า สีหน้าของเขามีความหวังบางอย่าง คุณมาแล้ว เมลินสูดลมหายใจลึก ค่ะ ฉันคิดถึงคุณ ภีมยิ้มออกมาในที่สุดก่อนจะก้าวเข้ามากอดเธอไว้แน่น งั้นไม่ต้องหนีผมอีกแล้วนะ ค่ะ และในที่สุดหัวใจของทั้งสองก็ได้มาอยู่ข้างกัน อวสาน